พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว แบ่งออกเป็นสามหมู่ที่เขาเรียกว่า
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูบุ๋มอีกเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาภาษาไทย นักเรียนคะเป็นไงกันบ้างเอ่ย หยุดเสาร์อาทิตย์ทำงานเรียบร้อยหมดทุกวิชาหรือยังคะ เดี๋ยววันนี้เห็นหน้าตามาแล้วสไลด์นี้นะคะ เราจะมาขึ้นบทที่สามกันแล้วนะคะ วันนี้หลังจากเราเรียนบทที่สองมาแล้วเนาะ เรื่องที่เราเรียนเกี่ยวกับหลักภาษาก็จะมีสำนวนสุภาษิตคำพังเพยใช่ไหมคะ แล้วก็ปริศนาคำทายรวมถึงความหมายโดยตรงแล้วก็ความหมายโดยนัยนะคะ ในบทที่สอง ต่อมาในบทที่สามนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ นั่นก็คือผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น อยู่ในหนังสือเล่มไหนนักเรียนคะ ดูครูบุ๋มนะ เล่มสีชมพูนะคะ ภาษาพาทีให้นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะหลังจากเตรียมขึ้นมาแล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า สามสิบเจ็ด ค่ะ เปิดไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ หลังจากเปิดไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด แล้วเราจะมาเจอบทกลอนนี้นะคะ บทกลอนเหมือนกับหน้าที่ครูบุ๋มโชว์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารู้ก่อนเนาะว่าเรื่องนี้เขาจะสอนเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพราะว่าในบทนี้เขาจะให้ความรู้เกี่ยวกับอะไร เขาจะมาเป็นบทร้อยกรองให้เราได้รู้ก่อนนะคะว่าในเรื่องนี้จะสอนเกี่ยวกับอะไร นักเรียนคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะพาอ่านเป็นร้อยแก้วเนาะ นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับครูบุ๋มนะคะ บทนี้มีคุณค่า พืชผักหญ้าน่าเรียนรู้ สมุนไพรลองใช้ดู เศรษฐกิจชูความพอดี สระอะออกเสียงต่าง หนักเบาบาง ประวิสัญชนี ไมยมก อ่านอีกทีเห็นตัวนี้ อ่านซ้ำๆ นักเรียนคะ เรื่องที่เราจะเรียน หนึ่งเลยเนื้อเรื่องน่าจะเกี่ยวกับพืชผักสมุนไพรนะคะ อย่างที่สองหลักภาษานะคะ เกี่ยวกับสระอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นเกี่ยวกับคำประวิสัญชนี นักเรียนเคยรู้จักไหมคะว่าคำประวิสัญชนีเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้รู้ในบทนี้นะคะ แล้วก็มีคำที่ใช้ไม้ยมกด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะหลังจากนั้นที่นักเรียนเปิดแล้วนะคะ หลังจากที่นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะคะ เปิดหน้า สามสิบเจ็ด นักเรียนก็จะเห็นหน้านี้นะคะ เปิดหน้าต่อไปหน้าที่ สามสิบแปด นะคะ หลังจากเปิดแล้วนักเรียนจะเห็นรถอยู่คันหนึ่ง อืม เคยเห็นรถคันแบบนี้อยู่ที่ไหนคะ เวลาเราไปทัศนศึกษาใช่ไหมคะ และก็มี ผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคน ซึ่งเป็นคนที่นำเที่ยวนะคะ นำเที่ยวหรือให้ความรู้กับสถานที่ต่างๆที่เราไปทัศนศึกษา นั่นเรียกว่ามัคคุเทศก์นั่นเองนะคะ ถ้าเราเห็นคำไหนในหนังสือนะคะ คำว่ามัคคุเทศก์นั่นก็คือเป็นคนที่พาเที่ยวหรือนำเที่ยว เป็นไกด์นำเที่ยวนั่นเองนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามัคคุเทศก์นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเรื่องนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับการไปทัศนศึกษาของนักเรียนนะคะ ว่าแต่ครูบุ๋มไม่รู้ว่าจะไปทัศนศึกษาที่ไหน ทำไมชื่อเรื่องถึงบอกว่าสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น ครูบุ๋มไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะเกี่ยวกับอะไร วันนี้นะคะครูบุ๋มจะให้นักเรียนอ่านบทที่สามนะคะนักเรียน อ่านบทที่สามแล้วก็ทำความเข้าใจ อ่านในใจนะคะ ฝึกอ่านในใจป สี่แล้ว ฝึกอ่านในใจนะคะ อ่านในใจเป็นยังไง ไม่ชี้ตามตัวอักษรนะคะ ไม่อ่านออกเสียง ไม่ทำปากขมุบขมิบเวลาอ่านนะคะ จะต้องกวาดสายตาอย่างรวดเร็วนะคะ และก็สามารถจับใจความสำคัญของเรื่องนั้นได้ด้วยนะคะ เรื่องนี้สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะมาอ่าน ครูบุ๋มให้อ่านเฉยๆนะคะ นักเรียนไม่ต้องทำอะไร แค่อ่านบทนี้ให้จบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูบุ๋มมีคำถาม มีภาพประกอบ และครูบุ๋มจะมาเล่าให้ฟังว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถจับใจความกับครูบุ๋มได้หรือเปล่า จับใจความได้เหมือนกับครูบุ๋มหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมีการตอบคำถามด้วยพรุ่งนี้นะคะ นักเรียน วันนี้พร้อมหรือยังคะที่จะไปอ่านหนังสือบทที่สาม อ่านให้จบนะคะ บทที่สามมีอยู่กี่หน้า เดี๋ยวครูบุ๋มเช็คให้ก่อน หนึ่งหน้า สองหน้า สามหน้า สี่ ห้า มีแค่ห้าหน้าเองนะคะ เพราะฉะนั้นในครูบุ๋มคิดว่าไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ นักเรียนจะอ่านเสร็จ หลังจากที่อ่านเสร็จแล้ว อ่านจบแล้วนะคะ ทำความเข้าใจ สามารถถามตัวละครในเรื่องนี้อ่ะมีใครบ้าง แล้วสองคนที่เป็นมัคคุเทศก์อ่ะ เป็นคนที่นำเที่ยวอ่ะ ชื่อว่าอะไร ตัวในละครในเรื่องนี้ชื่ออะไรบ้าง แล้วเขาไปเที่ยวที่ไหน มีอะไรที่เขาไปเจอบ้างนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้กัน แล้วก็จะมาตอบคำถามกับครูบุ๋มนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ได้เวลาที่นักเรียนจะต้องลงมือไปอ่านหนังสือแล้ว ขณะที่นักเรียนอ่านนะคะ จำไว้เลย ครูบุ๋มมีช้อยมาให้นะคะ ครูบุ๋มมีสิ่งที่นักเรียนจะต้องปฏิบัติขณะที่นักเรียนอ่านหนังสือนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปตอนที่นักเรียนอ่านหนังสือมาให้ครูบุ๋มด้วย เพื่อเป็นหลักฐานว่าอ่านหนังสือแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายให้หรือนักเรียนตั้งกล้องถ่ายเองก็ได้นะคะ ขณะที่นักเรียนอ่านหนังสืออย่าลืมนะคะ วันนี้ส่งงานแค่ถ่ายรูปกับหนังสือเวลานักเรียนอ่านหนังสือแค่นั้นเองครูบุ๋มก็จะเช็คให้ว่านักเรียนเข้าเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ และเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับการตอบคำถามกับครูบุ๋มนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พี่ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน และทอสันธานสรสีสอสา